ครับผมนายปรัชญากุล มณีฉายรหัสนิสิต6516196นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการวิเคราะห์ผลจำแนกสิ่งปกคลุมดินโปรแกรม SNAP และ Google Earth Engine นะครับ พื้นที่ศึกษาอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีครับ การจำแนกสิ่งปกคลุมดิน เป็นกระบวนการสำคัญในการศึกษาที่ดิน และการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ รวมถึงการติดตามการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมครับ วัตถุประสงค์เปรียบเทียบการจำแนกสิ่งปกคลุมดินโดยใช้เครื่องมือ 2 ตัวคือ SNAP และ Google Earth Engine นะครับ พื้นที่ศึกษาคืออำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรี ซึ่งมีลักษณะทางภูมิศาสตร์หลากหลาย ได้แก่พื้นที่เกษตร พื้นที่ป่าไม้ พื้นที่เมือง พื้นที่โล่ง แล้วก็พื้นที่น้ำนะครับ ช่วงเวลาที่ใช้นะครับจะเป็นปี 2025 เดือน 1 วันที่ 1 ครับ ถึงปี 2025 เดือน 1 วันที่ 31 นะครับ ภาพดาวเทียมจาก Sentinel-2 นะครับ ใช้ช่วงเวลา 2025 เดือน 1 วันที่ 15 นะครับ เครื่องมือที่ใช้ครับก็จะใช้ 2 ตัวคือ Snap กับ Google Engine นะครับ Snap ใช้สำหรับการประมวลผลข้อมูลดาวเทียม Sentinel-2 โดยเฉพาะนะครับ รองรับการทำงานในเครื่องและสามารถใช้ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่มาก มีให้เลือกหลายแบบ เช่น Random Forest SVM Decision Tree Google Earth Engine แพลตฟอร์มการประมวลผลข้อมูลดาวเทียมและข้อมูลขนาดใหญ่ สามารถทำงานบนคลาวด์และรองรับการประมวลผลข้อมูลที่มีขนาดใหญ่และซับซ้อน มีเครื่องมือในการวิเคราะห์และแสดงผลข้อมูลในลักษณะต่างๆ รองรับ Machine Learning เช่น Random Forest SVM Class นะครับ วิธีการศึกษาคือการเตรียมข้อมูล ใช้ข้อมูลภาพดาวเทียม Sentinel-2 โดยการ Training Data และ Train Classifier นะครับ วิธีการใช้ก็คือ Supervised Classification Random Forest นะครับ โดย Random Forest เพื่อฝึกโมเดลการจำแนกสิ่งปกคลุมดินจากข้อมูลดาวเทียมทำการสร้าง Training Data จาก Pin Point Point ตัวนี้เราจะปักประมาณ100 จุดนะครับ และ Validation Data เราจะทำการ Resize Polygon 100 จุดเหมือนกันครับ ก็การตรวจสอบความถูกต้องนะครับ ใช้ Error Matrix ในการประเมินผลการจำแนกคำนวณ Overall Accuracy และค่าความถูกต้องของแต่ละคลาสนะครับ ผลลัพธ์ Random Forest ครับ นี่ก็จะเป็นของด้านซ้ายเป็นของ Snap และด้านขวาเป็นทาง Google Earth Engine นะครับ การเปรียบเทียบผลลัพธ์นะครับ Snap กับ GE นะครับ Overall Accuracy นะครับ 82% GE ทำได้ถึง 96% นะครับ การจัดการข้อมูลนะครับ Snap มีข้อจำกัด ส่วน GE ก็คือทำได้หลากหลายนะครับ ข้อดี Snap ควบคุมระดับท้องถิ่นครับ GE Validation ที่หลากหลายนะครับ ข้อจำกัด Snap ขึ้นอยู่กับทรัพยากรเครื่องนะครับ GE ต้องการอินเทอร์เน็ตเสมอครับถึงใช้งานได้ ก็ความเร็วด้าน Snap แสดงผลใน GUI นะครับ GE ก็แสดงผลผ่าน Map Add layer นะครับ ความถูกต้องนะครับ SNAP Error Matrix ผ่าน GUI ส่วน GE ก็คือ Error Matrix ภายในโค้ดนะครับ นี่คือผลการศึกษานะครับของ SNAP และ Google Earth Engine โดย SNAP พอเราเอาไปเปรียบเทียบค่าความถูกต้องในตารางนะครับ เราจะได้ค่าสูงถึง 82%เลยนะครับ ส่วน Google Earth Engine นะครับ เราได้ค่า validation นะครับ 0.96 หรือตีก็คือ 96%นะครับ ซึ่งค่าสูงกว่า SNAP ข้อสรุปครับ การประมวลผลใน Google Earth Engine GE มีความได้เปรียบในการประมวลผลข้อมูลที่มีขนาดใหญ่เนื่องจากใช้คลาวด์คอมพิวเตอร์ ซึ่งทำให้สามารถจัดการข้อมูลที่มีขนาดใหญ่มาก และประมวลผลได้รวดเร็วขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งพาทรัพยากรของเครื่องผู้ใช้ นอกจากนี้การใช้ชุดข้อมูล validation ที่หลากหลายมีขนาดใหญ่กว่าในการทดสอบความถูกต้องทำให้ GE ได้ค่าความถูกต้องสูงถึง 96%นะครับ ในขณะที่ SNAP ทำได้เพียงแค่ 82% ความแม่นยำโดยรวมแล้ว Google Earth Engine สามารถให้ผลลัพธ์ที่มีความแม่นยำสูงกว่า SNAP เนื่องจากสามารถใช้ชุดข้อมูลที่มีความหลากหลาย และมีจำนวนมากกว่าในการฝึกและทดสอบโมเดล ซึ่งช่วยลดความผิดพลาดในการ Training Data ที่มีขนาดจำกัดใน SNAP นะครับ ก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ